สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องใหญ่ที่สะเทือนตลาดกันสุดๆ เลยนะครับ นั่นก็คือราคาทองคำที่ดิ่งลงมาอย่างรุนแรง เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วอะไรที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวครั้งนี้ นี่เลยครับ พาดหัวข่าวที่ทำเอาหลายคนใจหายใจคว่ำกันเลยในช่วงเช้าวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ทองร่วงแรง เปิดตลาดมาปุ๊บ ไหลลงไปถึง แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำโอ้โห ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่แรงมากๆเลยครับ คำถามใหญ่ที่ทุกคนสงสัยก็คือ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับสินทรัพย์ที่ได้ชื่อว่า หลุมหลบภัยที่ปลอดภัยที่สุดในโลกกันแน่ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราจะมาไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กัน โอเคครับ เรามาเริ่มแกะรอยกันเลย ว่าใครคือผู้ร้ายตัวจริงที่กดดันราคาทองคำซะหนักขนาดนี้ บทวิเคราะห์จากหลายที่นะครับ ชี้เป้าไปที่ผู้ต้องสงสัยหลักๆ สอง ตัวเลยครับ และนี่ก็คือผู้ต้องสงสัย สอง ตัวหลักของเราครับหนึ่งเลยก็คือค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่กลับมาแข็งโป๊กเลย แล้วก็ สอง คือความคาดหวังของตลาดเรื่องอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐ ที่มันเปลี่ยนไปนะสิครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ นะคะ ดูข้อมูลจาก ซี เอ็ม อี FedWatch Tool นี่เลย คือตอนนี้นักลงทุนมองว่าโอกาสที่ธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันว่าเฟดเนี่ย จะลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม เหลือแค่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เองนะคะ คือมันลดฮวบลงมาจากสัปดาห์ที่แล้วที่ยังเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลยไอ้ความหวังที่มันหายไปนี่แหละครับ คือตัวจุดชนวนเลย มันเหมือนเป็นโดมิโนเลยครับ เป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ที่เห็นภาพชัดเจนมาก พอความหวังเรื่องลดดอกเบี้ยมันจางลงปุ๊บ ดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นมาทันที แล้วพอเงินดอลลาร์แข็ง ทองคำที่ซื้อขายกันเป็นดอลลาร์เนี่ย มันก็เลยดูแพงขึ้นในสายตาของนักลงทุนทั่วโลก ผลสุดท้ายก็คืออะไรครับ ก็โดนเทขายออกมานะสิครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาขุดให้ลึกลงไปอีกหน่อย จากแค่อะไรไปสู่คำถามว่าทำไมทำไมทองคำกับอัตราดอกเบี้ย ถึงดูเหมือนจะไม่ถูกกันนะซะเลย คือมันมีหลักเศรษฐศาสตร์ง่ายๆ อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ครับ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ มันอยู่ที่คำว่าต้นทุนค่าเสียโอกาส คือลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่ถือไว้เฉยๆ ไม่ได้มีดอกเบี้ยหรือเงินปันผลงอกเงยออกมา ทีนี้พอช่วงไหนดอกเบี้ยสูงๆ การที่เราเลือกจะถือทองคำมันก็หมายความว่าเรากำลังทิ้งโอกาสที่จะเอาเงินก้อนเดียวกันเนี่ยไปฝากหรือไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นที่มันให้ผลตอบแทนชัวร์ๆอย่างพันธบัตรรัฐบาล นั่นเองครับ งั้นเรามาทวนลำดับเหตุการณ์กันอีกทีให้เห็นภาพชัดๆนะครับ สเต็ปมันเป็นแบบนี้เลย หนึ่ง. ความหวังลดดอกเบี้ยจางลง สอง. เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นทันที สาม. ทองคำเลยดูแพงขึ้นสำหรับคนนอกอเมริกา และ สี่. สุดท้ายก็เกิดแรงเทขายกดดันให้ราคามันร่วงลงมา ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ แต่แน่นอนครับ เรื่องดอกเบี้ยมันก็ไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่คุมเกมทั้งหมดนะ ยังมีปัจจัยพื้นฐานอื่น ๆ ที่มีผลกับราคาทองคำอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของทอง ในฐานะตัวช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ หรือการเป็นที่พักพิงปลอดภัยเวลาที่สถานการณ์โลกมันตึงเครียด แล้วก็ยังมีแรงซื้อจากธนาคารกลางทั่วโลกอีกด้วยครับ ทีนี้นี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ คือในเหตุการณ์เดียวกันเป๊ะ ๆ เลยนะ แต่นักลงทุนระยะสั้นกับนักลงทุนระยะยาว กลับมองภาพคนละเรื่อง แล้วก็วางแผนต่างกันแบบสุดขั้วไปเลยครับ คำถามคลาสสิกที่เราจะเห็นกันบ่อยๆ ในเว็บบอร์ดการลงทุนเลยนะครับ พรุ่งนี้ทองจะขึ้นหรือจะลงครับ คำถามนี้แหละครับ สะท้อนมุมมองของสายเทรดระยะสั้นได้ดีที่สุด คือเขาจะโฟกัสที่การเคลื่อนไหวของราคาแบบวันต่อวันเลย เพื่อหาจังหวะเข้าไปทำกำไรเร็วๆ และนี่ก็คือสิ่งที่สายเทรดระยะสั้นกำลังจ้องกันตาไม่กระพริบเลยครับ ในตารางนี้จะเห็นตัวเลขที่เป็นระดับราคาสำคัญสำคัญที่เรียกว่า แนวรับกับแนวต้าน พูดง่ายๆก็คือ แนวรับเนี่ยมันเหมือนเป็นผืนครับ ที่คาดว่าพอราคาลงมาถึงตรงนี้แล้ว น่าจะมีคนเข้ามาซื้อค้ำไว้ ส่วนแนวต้านก็เหมือนเพดาน ที่พอราคาขึ้นไปชน เรามักจะผ่านไปได้ยาก ทั้งหมดนี้ก็เป็นเหมือนสัญญาณให้พวกเขา หาจังหวะเข้าซื้อหรือขายทำกำไรในกรอบสั้น ๆ นั่นเอง แต่ในขณะที่สายเทรดกำลังนั่งเฝ้ากราฟรายวันกันอยู่นั้น สถาบันการเงินใหญ่ ๆ เขามองไปไกลกว่านั้นเยอะเลยครับ พวกเขามองข้ามความผันผวนเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวัน ไปที่ภาพใหญ่ในระยะยาวมากกว่า สำหรับนักลงทุนระยะยาวแล้วเนี่ย ปัจจัยพวกนี้ต่างหากที่สำคัญของจริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ธนาคารกลางทั่วโลก ยังเดินหน้าซื้อทองคำเข้าคลังกันอยู่เรื่อยๆ ความไม่แน่นอนทางการเมืองระหว่างประเทศที่ก็ยังคุกรุ่นอยู่ และแนวโน้มใหญ่ที่ว่า สุดท้ายแล้ววัฏจักรดอกเบี้ยมันก็ต้องมีวันกลับทิศเป็นขาลงในที่สุด มุมมองแบบเนี้ยมันสะท้อนให้เห็นชัดๆ เลยในการคาดการณ์ของสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ อย่าง Goldman Sachs เนี่ยเขาก็ยังคงเป้าราคาทองคำในระยะยาวไว้สูงลิ่วเลยนะครับ ซึ่งมันก็บอกเป็นนัยๆว่าเขามีความเชื่อมั่นว่ามูลค่าของทองคำในระยะยาวเนี่ยยังไงก็จะเพิ่มขึ้น ถึงแม้ว่าตอนนี้ราคามันจะย่อตัวลงมาก็ตาม โอเคครับ พอเราเข้าใจภาพรวมทั้งหมดแล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราควรจะวางแผนยังไงดี เดี๋ยวเราจะมาสรุปแนวทางสำหรับคนในตลาดแต่ละกลุ่มกันครับ มาเริ่มกันที่สายเก็งกำไรระยะสั้นก่อนนะครับ บทวิเคราะห์ส่วนใหญ่จะแนะนำกลยุทธ์ที่ต่างกันไปตามสถานการณ์ค่ะ คือสำหรับคนที่มีเงินสดรออยู่ ก็อาจจะรอจังหวะที่ราคามันย่อตัวลงมาแถวแถวแนวรับสำคัญ แล้วค่อยเข้าซื้อ ส่วนคนที่มีทองอยู่ในมือแล้ว ก็อาจจะรอขายทำกำไรตอนที่ราคามันดีดตัวขึ้นไปใกล้ๆแนวต้านนั่นเองครับ แต่สำหรับนักลงทุนระยะยาว กลยุทธ์จะแตกต่างออกไปเลยครับ ที่นิยมกันมากก็คือการทำ Dollar Cost Averaging หรือที่เรียกสั้นๆว่า ดี ซี เอ หลักการมันง่ายมากครับ ก็คือการทยอยซื้อไปเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ อาจจะเป็นรายเดือน เพื่อเฉลี่ยต้นทุนของเราไปเรื่อยๆ วิธีนี้จะช่วยลดความเสี่ยงจากการที่เราทุ่มเงินซื้อทั้งหมดในครั้งเดียว ตอนที่ราคามันดันอยู่บนดอยพอดี แล้วคำถามคือ เราควรจะมีทองคำในพอร์ตลงทุนสักเท่าไหร่ถึงจะดี โดยทั่วไปแล้วนะคะผู้เชี่ยวชาญมักจะแนะนำให้แบ่งเงินลงทุนสักประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์มาเก็บไว้ในทองคำก็เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยง แล้วก็เป็นเหมือนกรอบป้องกันพอร์ตของเราจากความไม่แน่นอนต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ และสุดท้ายก็อยากจะทิ้งคำถามสำคัญนี้ไว้ให้เราได้ลองคิดตามกันดูครับว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแบบนี้ มูลค่าที่แท้จริงของทองคำมันอยู่ที่ราคาที่คอยวิ่งขึ้นวิ่งลงในแต่ละวัน หรือมันอยู่ที่ความมั่นคงถาวร ในฐานะสินทรัพย์ที่อยู่คู่กับมนุษย์เรามาเป็นพันๆปีกันแน่